สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวงานปืนเช่นเคยครับผม ยกยิง ยกยิงราคาไม่แรงนะครับ กับ พันท้ายงานดิบนะครับ ตอนนี้มีทั้งพันท้ายงานดิบ ทั้งทรงเลยแบบคือทั้งเซตเลยมีรางมีอะไรให้งานดิบก็มีครับ หรือว่าจะเป็นสำเร็จรูปเลย พร้อมยิงก็มีนะครับ เหมือนเดิม ยังขายอยู่ปกติครับ ตัวนี้มันจะมีรางสองอย่างนะครับ ผมสองรางสองอย่างตอนนี้นะผมที่ผมเอาเข้ามาขายนะครับ ถ้างบน้อยๆนะครับ ก็จะเป็น รางตะเคียนเลยนี่นะครับ จะเป็นไม้เก่านะครับ รางตะเคียนนะครับ รีดปลายที่ขอบให้หนาเหมือนกันครับ แล้วก็ทนทานเหมือนกันครับผม ถ้าอยากจะเล่นประดู่นะครับ ก็เล่นได้นะครับ ก็มีให้ให้เลือกเหมือนกันครับประดู่แดง ประดู่แดงนะครับ ท้ายก็จะมีประดู่นะครับ ประดู่ นี่เลย ตอนนี้ผมนำประดู่มาเล่นก่อนนะครับ เพราะว่ากำลังขายดีเลย ไม้สักรู้สึกจะลดลงนะครับ ยอดขายลดลงก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อมาทำนะครับ ซื้อแต่ประดู่มาทำแต่ก็เกิดสั่งไม้สักอะได้นะครับ ยังทำอยู่นะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำนะครับ ถ้าสั่งมามีออเดอร์ผมก็จะสั่งไม้มาทำครับ เอ่อ ตัวเนี้ย ยกยิงนะครับ จะไม่ต่อท้ายนะครับ ถ้าต่อท้ายแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่ นะครับ จะต่อท้ายแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้งานดิบครับ รู้สึกจะเป็นของชุดนี้ นี่ของชุดนี้นะครับ เนี่ย ลูกค้าสั่งไปนะครับ เอาแค่ แค่เอารางกระท้ายนะครับ เนี่ยผมใส่ริมไม้ให้เลย จ่อให้พร้อมหนาๆนะครับ ขอบไม่บางนะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดู ดีถือมือเดียวนะครับ นี่แค่นี้นะครับ ได้แล้ว เอาไปขัดนะครับ ผมไม่ขัดให้เพราะว่าผมขี้เกียจ <laughs> เปล่าแล้วครับ เพราะว่าออเดอร์มันเข้าเยอะนะครับ ก็ขัดง่ายนะมันไม่ได้ยากเลย แค่กระดาษทรายรูปก็คือจบเลยทำสีได้เลย มันมันก็เป็นผลงานของน้าอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดผมทำให้เลยมันก็จะเป็นฝีมือผมใช่ไหมถ้าเกิดน้าเอาไปได้ทำมีส่วนร่วมด้วยได้ทำด้วยเงี้ยมันก็สนุกไปแบบหนึ่งนั่งขัดเพลินๆไปนะครับ แล้วก็ทำออกมาก็ได้เป็นฝีมือของตัวเองด้วยนะครับ ตัวเนี้ยราคาเนี่ยไม่แรงผมถูกออกแบบมาเนี่ยไม่ให้แรงนะครับ เพราะยุคนี้ราคาต้องเบาๆนะครับ ยุคประยุทธ์นะครับ ผมปืนขายปืนในยุคประยุทธ์ <coughs> ก็จะเป็นไกเซฟ ฝังรางนะครับ ถ้าจะให้เจาะแบบสามหูต้องบอกก่อนนะครับ ส่วนปีกเนี่ยจะเป็นของ F-Man ผมใช้ไก F-Man แล้วก็ปีก F-Man นะครับ ค่ายอื่นผมไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดให้เจาะเนี่ยก็วัด วัดขนาดไซส์ไซส์ไกปืนมานะครับ ว่ายาวเท่าไหร่นะครับ หนาเท่าไหร่นะครับ วัดไหมผมแล้วเดี๋ยวผมเจาะให้ก็ได้ ปีกก็เหมือนกันครับ ปีกเนี่ย เอ่อ ธรรมดาที่เขาใช้กันทั่วไปก็อยู่ที่ห้าเซนถูกไหมครับ แต่ของค่าย F-Man เนี่ยรู้สึกจะห้าเซนห้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมใช้ของค่าย F-Man ถ้าจะให้เจาะปีกเป็นยี่ห้ออื่นก็บอกได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมขายไว้แค่ประมาณพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทเอง ประมาณพันหนึ่งนะฮะพร้อมส่งเลย ก็ลองเอาไปคำนวณดูแล้วกันครับซื้อไอ้ปืนใส่ก็จบไม่กี่บาทไม่แรงแล้วก็ไม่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 เจ็บตัวด้วยนะครับคือหนึ่งเลยใส่ริมมาให้เนี่ยจบเลย บางคนไม่มีเครื่องมือนะครับ ซื้อแต่พันท้ายไปแล้วไปนั่งเซาะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่มีเครื่องมือเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายมากคืองานเสียมันก็เสียตังค์ฟรีครับไม้ก็แตกมันก็ไม่สวยอะไรเงี้ยคือผมตัดปัญหาให้เลยเข้าริมไม้ให้ฟรี คือเหมือนกับว่านะแค่ซื้อพันท้ายกับรางเงี้ยแล้วผมใส่ให้พร้อมเลยแล้วหลบลบลบมุม ลบมุมขอบปลายให้พร้อมเลย มันก็เลยคุ้มไงครับก็เลยคุ้มตัวนี้ยอดขายดีมากนะครับ พันกว่าบาทส่วนนะท่านใดนะครับที่อยากจะได้ เป็นท้ายงานดิบแบบนี้กับคู่กับรางนี้ก็ได้เหมือนกันครับแต่ราคาตัวนี้จะโดนหน่อยเพราะว่าตัวนี้ต้องเห็นใจผมนิดนึงเพราะว่ามันทำยากนะครับ ลายไม่ได้แกะกันง่ายๆเลยนะครับลายแกะยากมากตัวนี้นะครับ ใช้เวลานะครับแกะยากแล้วใช้เวลานะครับ มันก็อยู่ที่รู้สึกพันท้ายอย่างเดียวเนี่ยผมขายอยู่พันหนึ่งนะครับเป็นงานประดู่นะครับถ้าไม้สักก็ราคาเท่ากันครับขายอยู่พันหนึ่งนะครับผม ถ้าทำสีมาแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าสีเคลือบนะครับสีเคลือบใสนะไม่ได้ไม่ต้องเล่นสีนะเวลาเคลือบแล้วจะเป็นสีนี้ครับ เดี๋ยวดูเจอแดดดีกว่ามันจะส้มอยู่นี่นี่ครับ พอเจอแดดแล้ว ส้มเลยครับเห็นไหมฮะกล้องไม่ได้หลอกตานะเนี่ยประดู่นะครับ พอเขาแดดแล้วส้มเลย สวยแน่นอนบอกเลยครับไม้เนี่ยผมคัดมาแน่นอน นี่ก็เหมือนกันประดู่เนี่ยสีเดียวกันครับ นี่มันยังไม่ได้เคลือบไงพอยังไม่ได้เคลือบมันก็จะเป็นแบบนี้สไตล์เนี่ยซิดๆหน่อย เคลือบแล้วมันก็จะดึงสีออกมานะครับอยู่ที่สีเคลือบของนานาด้วยครับว่าใช้ยี่ห้ออะไรฮะ แนะนำก็ถ้าเกิด basic ธรรมดาไม่ต้องแพงมากก็สีสเปรย์ครับผมจบทีเดียวเลย ถ้าเกิดอยากจะเล่นสีหน่อยก็ต้องมีสูตรผสมหน่อยนะครับเกี่ยวกับการสีไม้ ลองดูใน YouTube ได้ครับการผสมสีนะครับ ประดู่ไม้สักไม้สักจะออกโทนนี้นี่จะโทนสีนี้ไม้สักนี่ เอาจะออกโทนสีนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขัด เดี๋ยวขัดนะครับ ต่อตูดต่อตูดนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะก็ทักมาได้นะครับมีรางมีเนียมด้วย ผมมีรางไม้นะครับแล้วก็รางมีเนียม เนี่ยรางมีเนียมผมก็จะ milling แนวๆนี้ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขัดนะเพราะว่า มาจากโรงงานเลยแล้วผมก็มา milling ที มันต้องขัดให้มันเงาๆนะครับ นี่ของเดิมมันสีเดิมจากโรงงาน เนี่ยลูกเล่นก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ นี่ผมเพิ่ง milling เสร็จนะผมยังไม่ได้ขัดนะครับถ้าขัดแล้วมันจะ smooth กว่านี้ครับผมเนียนๆเลย ไล่เบานะครับตั้งแต่ต้นจนนี่เลย โคนเลยเจาะตรงนี้ไม่ลึกนะครับตรงนี้ เจาะแค่รู้สึกประมาณสองมิลนะครับมิลครึ่งด้วยซ้ำไปอีก นะครับเพราะว่าถ้าเจาะลึกไปเนี่ยมันก็จะทำให้บางลงตัวนี้เนี่ยผมผมกล้าพูดนะว่าเอ่อรางรางรางตะเลดผมเนี่ย เป็นรางที่หนานะครับ เกรดแข็ง ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยผมจำไม่จำจำไม่ได้ซื้อมาเยอะนะครับแล้วจำไม่ได้ว่ามันมันเกรดอะไรนะแต่รู้ว่า สูงอะราคาสูงอยู่นะ นี่นะฮะ แล้วก็ เจาะสองรู เพื่อที่น้ำหนักมันเบานะครับแต่โครงสร้างมันแข็งนะครับรับยางเนี่ยสิบห้ามิลนะครับ สูงสุดเนี่ยสี่เส้นนะครับชักชักอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ สี่เส้น สิบห้ามิลนี่ค่อนโป้งเลยนะ ยิงหัวกระบาลปลาแตกเลยตรงนี้ <coughs> ส่วนมากจะใช้กันแค่สิบสี่มิลสิบสามมิลเท่านั้นครับก็เหลือๆแล้วนะครับอันนี้ผมทำมาเนี่ยแล้วผมทดลองดูนะครับเลยกล้าบอกได้ มีคนก็ถามมาเยอะนะครับว่ารางประดู่รางไม้ครับพูดง่ายๆรางไม้กับ รางอลูมิเนียมเนี่ยครับมันต่างกันยังไงโหผมบอกผมกล้าพูดเลยนะว่ามันต่างกันลิบลับเลยครับ ต่างกันแต่มันก็ยิงเหมือนกันนะไอ้คำว่ายิงเหมือนกันมันไงก็ยิงเหมือนกันมันก็คือรางปืนอ่ะทำปืนมาไงก็มันก็ยิงเหมือนกันครับแต่ต่างกันยังไงเนี่ยต่างที่การใช้ครับ คือหนึ่งเลยเราเราไม่ต้องไปนั่งพิงไม่ต้องไปวางที่แบบว่าต้องเหมือนไม้ครับคือมาใช้เสร็จต้องแฝนนะครับแต่พอเป็นรางเนี้ย สำหรับคนที่แบบขี้เกียจดูแลครับแบบบางทีไม่ได้ยิงเป็นเดือนเงี้ยวางตรงไหนก็ได้พิงตรงไหนก็ได้ไม่คดไม่งอ นะครับข้อดีของมันนะฮะ แล้วก็ตัวรางเนี่ย มันมีอายุการใช้งานทนทานและนานนะครับ คือนานนะฮะถ้าเป็นไม้เนี่ยมันก็จะต้องมีอายุการใช้งานของมันที่สิ้นสุดของมันก็คือมันก็หลายปีอ่ะมันก็เป็นสิบปีเหมือนกันแหละครับแต่ถ้าเป็น งานเนี้ยมันก็คงไม่มีวันหมดอายุหรอกครับเพราะว่ามันคงไม่มีมันวันแห้งอ่ะ เพราะมันเป็นงานอลูมิเนียมครับมันไม่น่าจะมีวันแห้งเหมือนไม้ไม้มันยังมีแห้งเอ่อยางแห้งแล้วน้ำออกจากเอ่อไม้อะไรเงี้ยพออากาศไม่ดีไม้ก็จะคดอะไรเงี้ยสไตล์เนี้ยครับแต่อันนี้มันไม่มีฮะนี่คือการข้อแตกต่างนะฮะข้อเสียของสแตนเลสไอ้อลูมิเนียมข้อเสียของอลูมิเนียมมีอย่างหนึ่งเลยครับน้ำหนักครับด้วยน้ำหนักด้วย น้ำหนักของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนัก milling แล้วก็จริงครับผมแต่มันก็หนักนะครับ ก็ถ้าทำแล้วอ่ะถ้าไปเจอท้ายไม้สดนะครับ ไม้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 สดไม่ใช่ไม้สนนะไม้แบบสมมุตินะอันนี้คือไม้เก่านะครับ สมมติว่าพานท้ายตัวเนี้ย ไปซื้อไม้มาราคาที่ขายกันตามตลาดพันกว่าบาทที่แผ่นใหญ่ๆครับที่เขาเพิ่งตัดมาเลยเนี่ยแล้วมาตัดทำปืนเลยเนี่ยโอ้โหแล้วยิ่งใส่รางมีเนียมนะหรือรางไม้ก็ตามเนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยมันยังไม่แห้ง มันจะเพิ่มน้ำหนักไปเกือบถึงสามกิโลเลยแล้วคิดดูดิยืนถือปืนสามกิโลพร้อมไกปืนปีก ผมว่ามันเหมือนถือดัมเบลอันนึงอะแล้วยืนยิงปลาฮะ ถ้าเจอไม้แห้งๆหน่อยนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องน้ำหนักเบานะครับแต่นี้ต้องเลือกซื้อนะเลือกซื้อให้ถูกเลยนะครับยิ่งไปใช้ยิ่งไปใส่ของลามิเนียมด้วยโอ้โหน้ำหนักผมไม่กล้าพูดเลยเหมือนถือดัมเบลลูกเนี่ย กล้ามขึ้นนะไปยิงปลาเสาร์อาทิตย์ที่จะหยุดงานสบายๆแบบยืนชิวๆต้องมายืนเก่งมืออีกนะครับ ก็ลองลองหาเลือกซื้อดูนะครับถ้าเป็นไม้เก่าเนี่ยมันจะดีอย่างคือน้ำหนักมันเบานะครับถามว่าไม้ใหม่เนี่ยมาทำพันท้ายแล้วมันคดไหมไม่คดหรอกครับเฉพาะพันท้ายนะมันก็นิดๆหน่อยๆมันแทบจะมองไม่เห็นหรอกครับก็ถ้าสู้เรื่องนี้ได้ก็ลองลองเล่นดูนี่ผมเป็นเอ่อผู้ที่ให้น้าๆนำทางนะครับเผื่อน้าๆไปซื้อทำกันเองนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินสองสามต่อนะครับจะได้ไปหาซื้อไม้เก่าๆมาทำจะได้จบทีเดียว เนี่ยครับข้อแตกต่างของน้ำหนักของมันนะครับประดู่เนี่ยน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้นะเบากับเบากว่างานแตนเลสไองานอลูมิเนียมผมชอบติดแตนเลสอย่างเงี้ยสีมันเงาฮะเวลามันปัดออกมามันเหมือนแตนเลสเนี่ยจะพูดอยู่ว่าถ้าปัดเงาเนี่ยมันจะเหมือนแตนเลสเลยเงาวิ้งอะ แต่ผมมีสองอย่างนะถ้าเกิดปัดเงาเนี่ยมันก็จะเพิ่มตังค์นะครับเงาหูแล้วแตกเลย ใช้นี่ครับไขวานใช้ไขวานขัดให้มันเงาเฉยๆมันก็ใช้เวลาการขัดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ผมก็ขอฝากให้นะครับนะท่านใดสนใจที่จะสั่งงานนะครับมีทุกราคาครับตอนนี้ไม่มีราคาแพงโดดๆแล้วตอนนี้มีทุกราคาครับมีตั้งแต่เก้าร้อย พันหนึ่งพันสองพันสามไล่เลยครับไล่เลยมีสามพันเลยครับสามพันเท่าเดิมแล้วครับถ้าตอนนี้กำลังมาแรงกำลังนิยมที่ฮิตซื้อของผมอยู่นะครับที่มาแรงนะครับ ปืนศูนย์สามพันห้ารางประดู่นะครับ ตอนนี้กำลังนิยมเลยแต่ผมไม่มีผมทำขายหมดไปแล้วนะครับเพิ่งส่งไปเองนะครับเดี๋ยววันไหนผมทำไว้เยอะแล้วเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูแล้วกันครับว่าปืนศูนย์เป็นไงนะครับวันนี้ผมขอฝากงานไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ